โอ้โห สวบ สวบ โอ้โห สวบ สวบ โอ้โห สวบจริงเว้ย เอ้า โอ้โห สวบจริงๆ โอ้โห เอาจริงเว้ย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่เปล่าวะ โอ้โห ใหญ่นะ ไม่เห หมดยัง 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 ยังไม่หมด โอ้โห แม่ โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้โห มันไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ ใหญ่มากเลยนะ โอ้โห สุดยอด ล็อกสปิน PE2 แจ๋วเลย โอ้ แม่งโคตรอลังการนะ เนี่ย กับคันสปินนะ เดี๋ยวลองตีดู สวบจริงๆ อ่ะนะ ประมาณ 12 ปอนด์นะ ที่ชั่งดู skipper เนี่ย 12 ปอนด์ก็ประมาณ 5-6 โล ใหญ่จัดเลย สุดยอด อย่างมันเลย